ข่าวด่วนน้องต้นข้าวสุปรียาออกมาประกาศแล้ว ฝากเตือนทุกคนระวังเป็นโรคนี้กันสำหรับเหตุการณ์นะคะทุกคนค่ะที่แอดมินนะคะ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะต้องมาเจอ ว่าจะต้องมาเห็นกับเรื่องราวนี้ ที่ทางน้องต้นข้าวแล้วก็แฟนคลับหลากหลายคนนะคะกำลังเป็นโรคนี้อยู่ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะ วันนี้แอดมินไปเจอมาสำหรับโพสต์จากแฟนคลับ เพื่อนบอกว่าน้องต้นข้าวออกมาประกาศข่าวด่วนต้องอ่านนะคะ มันน่ากลัวมาก ฝากเตือนพ่อพ่อแม่ตอนนี้หาวิธี save และป้องกันตัวเองด้วยนะจ๊ะโรคระบาดตัวนี้กำลังรุนแรงและติดต่อกันง่ายๆทุกคนคะแล้วนั่นคือโรคหลงรักน้องต้นข้าวค่ะ ทุกคนค่ะแอดมินอ่านครั้งแรกโอ้โหอีหยังน้อเป็นหยังน้อ ทำไมต้นข้าวถึงได้ออกมาเตือนแฟนคลับอะไรยังไง พอได้รู้ว่าโอ้โห เป็นโรคหลงรักต้นข้าวนี้คือแอดมินอึ้งไปเลยค่ะ กับเรื่องราว เพราะว่าเชื่อว่าแฟนคลับนับร้อยนับพันคนที่ติดตามน้องแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ทุกคนเป็นโรคหลงรักต้นข้าวไปแล้ว เหมือนกับแอดมินที่พูดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นโรคนี้ไปแล้วทุกคนค่ะสำหรับการที่เป็นโรคหลงรักต้นข้าว รักษายังก็รักษาไม่หาย ต้องรักษาด้วยการดูคลิป ต้องรักษาด้วยการดูคลิป ดูรูป ดูไลฟ์สด ดูการแสดง ดูการโชว์ของน้องต้นข้าวสุปรียาแทน ไม่มียารักษาจริงๆทุกคนค่ะ เพราะว่าแอดมินนี้นะคะ ได้ไปเจอมาหลากหลายคนบอกว่าทุกคนระวังไว้เลยนะสำหรับโรคนี้นะ รักษาไม่หาย กินยาก็ไม่หายประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็แฟนคลับท่านนี้นะคะบอกว่า นักร้องในวัย 13 ปีที่กลับมาสร้างสีสันเวทีลูกทุ่งให้สนุกและคึกคืนอีกครั้ง สำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา บางคนนะทุกคนค่ะแฟนคลับบางคนได้อ่านข้อความ ได้ฟังข้อความบางคนบอกว่า โอ๊ยตกใจ ตกใจหมดนึกว่าโรคระบาดอะไรที่แท้โรคระบาดหลงรักต้นข้าวนี่เอง เนี่ยค่ะ คนนี้นะคะบอกว่าไม่มีใครระวังกันทันแล้วครับ หลงรักไปเต็มๆแล้ว ทุกคนค่ะ เก่งมากรักษาความดีไว้ให้นานนะคะลูก โอ้ยนึกว่าโรคซึมเศร้า ซึมเศร้าไม่มีค่ะทุกวันนี้นะคะ มีแต่คึกครื้น ถ้าคุณได้ติดตามน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ทุกคนจะรู้กันว่าเด็กคนนี้คือน่ารักเป็นกันเองนะคะ ทุกคนใครดูก็ต่างตกหลุมรักในตัวของน้องต้นข้าวที่ต่างๆนานามากมายทุกคนจะรู้กันนะว่าเด็กคนนี้ energy เยอะมากในการทำแล้วก็ตามแต่สำหรับต้นข้าวสุปรียานั่นเอง มีให้ดูกันทุกวันเลยว่าวันที่ทำการแสดงน้องต้นข้าวจะมีมุก จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับ อย่างเช่นที่เราพูดไปต้นคลิปเนาะว่า แม่ๆจ๋าระวังนะคะ ระวังเป็นโรคหลงรักต้นข้าวกันนะคะทุกคนค่ะเนาะทุกคนค่ะนะคะ ก็เป็นเรื่องน่ารัก เป็นเรื่องขำขันพอได้หายคลายเครียดกันเนาะในมุมมองที่บางคนอาจจะเศร้าอาจจะเหงามาได้ดูคลิปต้นข้าว ก็ต่างมีความสุขก็ต่างมีความ enjoy ขึ้นในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องต้นข้าวคือแอดมินพูดได้เลยว่า ตอนนี้กำลังเป็นกระแส ตอนนี้กำลังเป็นที่แบบว่าให้การสนใจของแฟนคลับหลากหลายคน หลากหลายภูมิภาค ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนแฟนคลับให้การตอบรับให้การชื่นชอบเยอะ เด็กตัวแค่นี้อายุเพียงแค่ 13 ปี แต่ทำทุกอย่างได้อย่างลงตัว พร้อมกับน้ำเสียงที่ไม่ธรรมดาของน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองค่ะทุกคนค่ะเนาะหลากหลายคนบอกว่าโอ้ยแม่เป็น FC มาจากตรงนี้มาจากจังหวัดนี้ ดูน้องแล้วมีความสุขมากเหมือนกับว่าน้องต้นข้าวสุปรียาเป็นยาใจเลย เมื่อได้ดูคลิปแต่ละคลิปก็ต่างมีความสุขประมาณเนี้ยค่ะ โอ้โห แฟนคลับบอกว่า ทุกวันนี้ต้องได้ดูน้องต้นข้าววันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับจริงๆค่ะ หนูเก่งมากๆเลยครับ ความพยายามและความมีเมตตากตัญญูจึงได้เป็นศิลปินเบอร์1 FC รอดูไลฟ์สดครับ ประมาณนี้นะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วมกันไป พ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้เสมอ อันนี้คือ FC นะคะ จากกทม เยอะแยะมากมาย ไปไปไปไม่ไปได้ไงติดตามน้องประกวดตั้งแต่ร้องเพลงชิงทุน จนได้มีคอนเสิร์ตต่างๆ ลุงก็ติดตามทุกงานที่น้องไป วันนี้น้องมาถึงถิ่นของลุง ไม่ไปให้กำลังใจได้ไง ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะเนาะแฟนคลับก็สายเปย์สาย support จริงๆสำหรับเด็กคนนี้ที่ดูอย่างไงก็ดูไม่เบื่อนะคะ FC มีมากหน้าหลายตาที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอบคุณเนาะทางครูนิว ทางยา และกระทั่งทุกๆคนที่ support น้องต้องขอบคุณบางอย่างค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนเหล่านี้ก็ไม่มีน้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน 68 สมัยในวันนี้ แล้วก็บวกกับน้องนะคะ เป็นคนที่ขยันเนาะ เป็นคนที่แบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคมาก็เยอะในการที่ไปร้องเพลงอย่างเงี้ย ไปร้องเพลงตามตลาดนัดอย่างเงี้ย จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ แฟนคลับมีแต่คนอยากจ้างไปร้อง มีแต่คนอยากจ้างไปแสดง มีแต่คนอยากจ้างไปสร้างความสุขสำหรับเด็กคนนี้FC ท่านนี้ค่ะ แอดมินไปเจอมาเพื่อนบอกว่า น้องเหมาะกับฉายาธิดาลูกทุ่ง เพราะน้องมีความสามารถรอบตัวจริงๆ ทั้งน้ำเสียง ทั้งเต้น ทั้งพูดคุย สอดแทรกทุกตลก entertain แฟนหน้าเวทีได้เพียงลำพัง ได้อย่างกับมืออาชีพที่เป็นศิลปินมาเนิ่นนาน แต่นี่น้องเป็นเพียงแค่เด็กน้อย นักร้องเปิดหมวกตามตลาดนัด นักร้องเดินสายประกวด และยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองสักเพลง แต่มีแฟนเพลงที่รักน้องทั่วประเทศ อนาคตราชินีลูกทุ่งอยู่ไม่ไกลแน่ๆ ต้นข้าวสุปรียา ทุกคนค่ะเนาะ ทุกคนก็หลังจากได้ฟังคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ กับเรื่องราวนี้ ติดตามเด็กคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีความสุขไหมนะคะ กับน้องต้นข้าวสุปรียา หรือว่าใครนะคะ ได้เจอน้องตัวจริงแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนแอดมินนั้นคืออยากเจอมากๆเลย สำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา อยากไปเห็นกับตาเนื้อ อยากไปฟังกับหูตัวเองแท้ๆ เพราะว่าขนาดฟังอยู่หน้าจอหน้าออนไลน์ หน้าไลฟ์สดนะคะ ยังไพเราะขนาดนี้แล้ว ถ้าเราไปดูหน้าเวทีจะขนาดไหน เหมือนกับแม่แฟนคลับที่เพิ่นโพสต์เมื่อเช้าเนาะ เพิ่นโพสต์ว่า โอ้โห ไปรับชมน้องต้นข้าวหน้าเวที เสียงเพราะกอไก่ล้านตัว เพิ่นว่าทุกคนค่ะเนาะ ก็ต้องนี่แหละ ต้องไปเห็นกับตาตัวเองแหละว่ามันอะไรยังไง ต้องพูดให้เขาได้เห็น ให้เขาได้รู้ว่า เออ ฉันไปฟังมาแล้วนะ สำหรับต้นข้าวสุปรียานั่นเองค่ะทุกคนค่ะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ